อ่าสวัสดีครับ อันนี้ก็ ปีที่เราสั่งทำมาใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นตัวใหม่ล่าสุดเป็นอะคริลิกหมดนะครับ ฝาบนเป็นอะคริลิกนะครับ ฝาหน้านะครับ ฝาหน้าเป็นอะคริลิกนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วเสียงเนี่ยนะครับ ลองฟังเอาเองว่าดีขนาดไหน แต่อยากให้ดู นี่คือฝาอะคริลิกข้างบนทางข้างหน้านะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ตูดก็เป็นสีทองนะครับ อย่างดีนะครับกันวีดนะครับ ตัวนี้มาดูไส้ข้างในกันครับผม ทำให้เต็มครับ นะครับ ไส้ข้างในมีอะไรมั่งนะครับ มีพวกระบบ อ่าตัวโมไฟนะครับ ไฟเสียงเบส ไฟเสียงกลางนะครับ เรามีให้ครบมัดไฟใหญ่นะครับ ระบบพวกนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ มันคืออะไร มันคือค่าเปลี่ยนเสียงของปีตัวนี้ นี่แหละจุดขายคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำคัญที่สุดทำให้ปีเปลี่ยนเสียงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปีเจ็ดแบนตัวนี้ เจ็ดเสียงเราเปลี่ยนหมดนะครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเอาราคาโปรโมทไปเลยนะครับ ผมเอาราคาก่อนถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้ว แล้วคุณมาตามในคลิปนี้นะครับ โทรสายตรง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ ซื้อหนึ่งตัวในราคา หนึ่งพัน แปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ว่าดูคลิปนี้เราไม่ขายนะครับ เราขายแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ผมให้คุณแบบนี้ฟรีอีกหนึ่งเครื่องเพื่อให้คุณไปต่อยอดเอากำไร จาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไม่ขายขาย หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เราให้แค่สิบท่านนะครับ ที่ซื้อ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทตัวนี้ แล้วแถมฟรีอีกหนึ่งเครื่องแบบนี้ให้ไปขายต่อนะครับ เรามาฟังเสียงกันครับ
Mister Tokyo Zing.
ความละเอียดสูงและเสียงชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วผมบอกไว้นะครับ คลิปนี้นะครับ
Low battery.
คลิปนี้นะครับ ซื้อ หนึ่งพันแปดร้อย บาทไม่ขายครับ ขายแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ซื้อหนึ่งแถมอย่างนี้ฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ สิบท่านแรกเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ